กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270เนาะเป็นอย่างที่ได้ฉายา270เพราะว่าคุณยาย ปีนั่นให้ป้าน้อยโทรไปหาพ่อเที่ยงช่วงเช้าๆของวันที่16ไปบอกพ่อเที่ยงให้บอก FC แน่บอกพี่บอกน้องแน่เลขงวดนี้เพิ่นได้มาเป็นผีพอมาบอกครับ270ออกตรงๆเต็มๆเลยงวดนั้น ถือทั้งล่างได้แต่ป้าน้อยบ่บอกเลขล่าง โอ้ยเสียดายครับงวดนั้น แต่ว่ากับ FC กับหลายคนอยู่ครับที่มีโชคมีลาภอยู่เนาะงวดนี้ได้เดินทางมาติดตามครับผมโดนอะไรบ่ได้มาติดตาม มื้อนี้ถือว่าโอกาสดีครับผมเดินทางมาหาคุณยาย270ผีพอมาหาอีกครับผมท่านผู้ชม ผีพอมาบอกเลขหางเดียว2โตแขนๆเลย2โตแขนๆเลย สิเป็นเลขตัวใดชุดใด สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เดี๋ยวพอเที่ยงให้พี่น้องไปฟังจากปากคุณยาย270เนาะครับผมเนาะไปครับบ่ไรห่างไปฟังชัดๆจากปากของคุณยาย270พร้อมๆกันครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณยาย270มื้อเช้านี่ก็เกินไปละครับ ผมว่าขึ้นฮอดคุณยายว่าซั่น โอ้ยบ่ได้เห็นหน้ากันโดนมาทายเทื่อนึงก็หายไปย้อนมันอยู่ไกลกัน
แม่น
บ่ได้มาหากันครับผม แต่ว่ามื้อนี้โอกาสดีครับผม เดินทางมาหาคุณยาย270มาหาลุงต้อม ลุงต้อมก็เจออยู่
เจออยู่
เจอฝันดีพร้อม
อืม
คุณยายนี่ละคนหนึ่งที่ฝันดีครับผมฝันดีฝันแม่นเนาะ ครั้งหนึ่ง เคยโทรไปบอกพ่อเที่ยง ให้ ป้าน้อยเป็นคนโทรไปบอก270ออก3ตัวตรงได้ครับผม บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะได้3ตัวตรงก็ได้ เพราะว่าคุณยายว่าฝันเมื่อคืนก่อน ฝันว่าจังไหนคุณยายเมื่อคืนก่อนนี่
ฝันว่าถ้าพ่อน่ะแล้วว่าซื้อน้ำเขาเบิ่งแหน่เด้อน้อยเพิ่นว่า12ตัวเดียว
12ตัวเดียว
ตัวเดียว แล้วว่า
ผู้ใดไปบอกเพิ่นคือจังหวัดจังหวัดสี่น้องเขา
เขาเอามา
เขาเจ้าเอามา
เขาเจ้าเอามา
เพิ่นได้ยินจังซี่บ่
ก็ได้ยิน
เพิ่นเลยมาบอกคุณยาย
เลยฝ่ากมาบอกกูอย่างกูหลงเพิ่นว่า
โอ้
ซื้อเบิ่งเลยหล่าเพิ่นว่า ซื้อน้ำเขา
12 ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอาสิบ่กลับซะบ่
ก็กลับแล้ว
<laughs> 12กับ21นำตัวเนาะโอ
21 นำแล้ว
้ เป็นคุณพ่อ เพิ่นมาหามาบอกคุณยาย270ครับผม
เพิ่นมาหา อยากให้ลูกถือเพิ่นว่าซื้อเบิ่งเด้อ
12
บ่ซื้อหลายก็ซื้อจักเช้าจักอันซื้อไป
เล็กๆจักหน่อยก็ยังดี
แล้วว่า ยังดี
ครับผม
กูย่านกูหลงกูก็ฟ้าวมาบอก
แล้วซุ่มผู้บ่าวซุ่มมันนี่บ่มาหาบอกคุณยาย
บ่มีพวก
เม็ด
บ่เห็น
เจ้าที่นี่
เจ้าที่ก็บ่เห็นออกมาเลย
บ่เห็นมาเลย
บ่แต่ผลติ
บ่มาจักเทื่อเลย
บ่
โอ้ยเฮ็ดถิ่มกันคักแท้เนาะ
ยังว่าแล้วว่ามีซีรีส์ยังว่า สร้างเป็น
โอ้ยมิดซีรีอยู่ครับผมเจ้าที่
อืม อืม
อันนี้เป็น ผีพอ
ผีพอ
งวดที่ออก270คือกันกะผีพอนี่เนาะบอกเนาะคุณยายเนาะ
ผีพอ ผีพอ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนั้น
แล้วมึงบอกคนเดียวนี่2 12
พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม ถ้า3ตัวเสียวตัวใดใส่คุณยาย
สี่มักสี่
คุณยายมัก4เป็น412จังซี่บ่
จังซั่นล่ะ
412ครับผมท่านผู้ชมถ้า3ตัว แต่ว่าคุณผีพอน่ะเพิ่นมาบอก12ตัวเดียว บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ฮะ
คือมันสิเป็น เราตายมันสิเป็นศูนย์ ไปจังซั่นบ่ฮึ
0ตัวใด
012
012
นั่นล่ะ
อ๋อแม่นก็คืออยู่เพราะว่าคนเสียชีวิตเนาะ
นั่นล่ะ
012ให้เอาตัวนี้
นั่นล่ะ เอาตัวนี้
เอาตัวนี้หลายดีกว่าก็
อืม
412
412
ที่เน้นๆก็คือ12เพิ่นมาบอก
นั่นล่ะ
012ครับผมท่านผู้ชม012ตัวเดียวแขนๆเล่น 12ที่เพิ่นมาบอกตามจริงเพิ่นบ่ได้บอก3ตัวบ่ครึ่งงวด 270หรอกครับ 270นั่นเพิ่นบอก3ตัวเลยเนาะคุณยายเนาะ
อืม อืม เอาใส่ แม่น
ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชม
นี่เราบอกสองตัว
โดนเติมเนาะบ่ได้มาหากันเนาะ
โดนแล้ว
คือฮอดอยู่
<laughs> เจ้ามาหาอยู่
คือฮอดอยู่โอ้จักสิว่าจังไดต่างคนต่างยากพี่น้องเอ
อืม้
ย มีแต่ผู้ลำบาก
แม่น อืมว่ะ
ช่วงนี้
อืม
อันนี้ก็โดนดันมาซื่อๆได้นี่ตามจริงนี่ คันแม่นบ่ว่าอันนี้สิบ่มาพุ่นเด้บ่จักหอบขึ้นบ่จักฝนตกฝนตกอยู่เบิดคืนเบิดอันนี้
อืม แม่น ฝน
บัดนี้ก็พอเที่ยงก็เป็นโรคหอบนะครับผมท่านผู้ชม
อืม ก็นั่นแหล้ว
คันฝนตกจังซี่นี่สิหอบขึ้นนอนก็บ่ค่อยได้นอนเด้หายใจลำบากครับผมแต่ว่าก็โดนดันมาหาคลิปเอาไปฝากพี่ตอนน้องเนาะเพราะว่าได้เกริ่นไปแล้วว่าสิเดินทางมาหาคุณยาย270โทรคุยกันอยู่หมู่บ้านก็โทรคุยกันอยู่หมู่บ้านก็ฝนแห้ง ทั้งอุบลนั่น เอานะครับผมเนาะท่านไหนชื่นชอบลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม12ตัวเดียวแขนๆแต่ว่าคุณยายว่าถ้าไผมัก3ตัวเอา012เพราะว่าผีพอก็คือ0คนตาย
อืม อืม
เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้คุณยายได้ยกให้พี่น้องในแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผมครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณยาย270ประจำของงวดวันที่16มิถุนายน2568เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงสู้ไปเบิ่งไกลๆปากกาก็บ่ค่อยออกครับผม แต่ว่าเลขตัวเดียวหางเดียวครับผมผีพอมาบอก12ตัวเดียวแขนๆเลยแต่คุณยายว่าถ้าท่านใดมัก3ตัวให้เอา0ใส่ทั้งหน้าเด้อเพิ่นว่า012เพราะว่าพอเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วคนตายก็ต้องเป็น0เนาะก็เลยให้เป็น012แต่ว่าเพิ่นมาบอกตัวเดียวล่ะครับผมก็คือ1221ไปละกลับมานำขึ้นบนลงล่างน้ำเด้อครับผมท่านผู้ชม ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมมื้อนี้มาติดตามให้ ต่อไปนี้สิได้มาทุกงวดล่ะครับผมสิได้มาทุกงวดล่ะแต่ว่าช่วงนี้ผัดยากอยู่ได้ช่วงนี้ ยากอยู่ <laughs> ยากนะต้องผมทหารบนนอกกำลังสิเกิดศึกเกิดเสือกันยากอยู่คุณยายก็เตรียมคือกันเตรียมโตเตรียมการคือกันบืนกันคุยกันจังไดล่ะทั้งทหารคุยกันแล้วจังไดกะ
แม่น เตรียมคือกัน
บ่ได้ย้ายก็ดีครับผมขันย้ายก็สิได้เดินทางเข้าอุบลละคุณยายว่า
โอ้ย คันยิ งกันเข้าไปแล้ว
<laughs> ว่าอยู่คือกันแล้วเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ ย
นะครับผมเนาะให้โชคดีโชคหมานครับผม1221ตัวเดียวแขนๆครับผมท่านใดมักก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน โชคดีร่ำรวยเงินทองทุกผู้ทุกคนเนาะครับผมเนาะให้ถือ2ตัว3ตัวจังๆ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายครับผมสีพึ่งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผม ท่านใดอยากได้ไปฟังรายละเอียดจากปากปูพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ ครับขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกียว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองผู้รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา